อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีตัว เออ ญาติพี่น้อง บ่บอกเว้ย สิมาบริการให้ฟรีๆ แหม บ่ใส่ก็ใส่ในขันรถเด้อครับ เออ ครับ มาวางลงรถ ผมยิ้มได้ไหม สวัสดีครับ พี่น้องครับ พี่น้องแขกพอรอครับ บรรยากาศพิเศษเลยมื้อนี้ มีงาน เดี๋ยวพี่น้องยังติดตามว่ามีงานหยัง ว่าช่วงนี้ตักบาตรอยู่ โอ้ย สวัสดีครับพี่ พี่สาวพี่ถือ โอ้ ถือ กำลังทำตักบาตรอยู่ทางตั้งสูงแป๊บนึงเด้อ มันบ่มีบางนาง มันมีแต่คนจับไปคุณพี่ เข้าไปเลยปะ ไปเข้าเลยไป เข้าไปเลย เข้าไปเลย มามันกวนตีล่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เรื่องบทนี้
ไทยขึ้นยังดีๆ เห็นตามกันมา
แหมมันเว้ยจำ
ที่ว่าอะไรง่ายกว่าไหม ยากไหม มานั่งได้ผมถ้าคุณก็มีบางนางที่ว่าผมโตคุณเลย โอ้ แขกกำลังเริ่มมาได้หนึ่งน้องมันมาเลย พระเพิ่นเฮ็ดสวยโพด แต่ว่ามันก็อยู่ 2 โมงแล้วมา มา ไล่ดีแล้ว ไล่ดีแล้ว
เออ ดีอยู่ไทยน่ะ
ปิด ปิด บักหลามางานหยังเนี่ย ฮะ บักหลามางานหยัง มางานอีหยังเนี่ย
งานแต่ง
งานแต่งไผ ก็เลยบ่เว้าเลย
งานแต่งผู้ใด
เออ หมอเลื่อน เดี๋ยวสิไล่ออกจากแก๊งนี่มันทันโดน เบิ่งคลิปเจ้าของไปติดตามไป ติดตามมือแปลกพอรอไป ไปกดเบิ่งเทียบ่ มีโป้มือนี่แพงหาหยัง ติดตัดถิ่มเด้ น้องชายครับ มือกล้องให้กับปึ๊กตึกตัก โอ้ รับโทรศัพท์เพิ่น
มาเบิ่งไว้ในเฟซมันเห็นจังได๋ ผมบ่มี
เฟซผู้ใด
เฟซเจ้า
พยาบาลบ่มีเฟซเรื่องว่า
นี่หยัง
บักหลาไม่เป็นญาติเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวนี่ ตอบทันที เอ้า คันญาติเจ้าสาวสิได้เสียตังค์ เอา ผูกแขนเท่าใด ตกเงินมา
บ่มีแล้ว
อ้าว ต้องไปขอนำแม่เด้อ
ได้เงินนี่ไปล้างตีนเจ้าบ่าว บอกเพิ่นไปนะ
เออ ล้างตีนเจ้าบ่าวติ
รอรับ
บักหลาต้องได้
ตีนเจ้าบ่าว
ได้เงินบ่ ไปเอานำแม่ออกมาพุ่น ผูกแขนนะ นะ บ่ผูกแขนบ่ได้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศตอนผูกแขน มันสิมีนักข่าวมา เนาะ
เจ้าภาพ เดี๋ยวเอาน้ำเย็นไป
ไปเอาน้ำเย็นกับเหล้ามาจากขวดหนึ่งดู คันมาเป็นญาติเจ้าสาวอีหลีอะ
น้ำเย็นไปเรื่อย
เดี๋ยวจะบอกเจ้นะ บอกซ้อนะ
นี่ เจ้าภาพเนี่ย ไป
แขกผู้มีเกียรติเพิ่นบอกว่าซั่น
ไปบักละ
น้ำกินเด้อ
น้ำกินมา นั่นนี่มา น้ำกินขวดน้อยๆนะ เป็นขวดอยู่ เปิดเอาเลย ไป อบต. ใส่ไหม อย่าดื้อล่าท่าทางไหม เดี๋ยวจะบ่ให้เล่นน้ำเด้ ไล่ออกจากแก๊งนี่เด้
ไปรับน้ำมนต์ก็ได้
ตอนนี้บรรยากาศพี่น้องกำลังทำบุญตักบาตรอยู่ครับ งานจะเริ่มจักโมงก่อน พราหมณ์ พิธีพราหมณ์ พิธีแต่งน่ะเริ่มจักโมง 3 โมงติ โอ้ 3 โมง จะบอกนะว่าเป็นพ่อพราหมณ์เนี่ย แม่นบ่
ใช่ อย่างนี้บุญเป็นไร
เออ
เป็นพราหมณ์บุญผะเหวด
โอ้ เป็นพราหมณ์
ใครไปใส่บาตรเจอเนาะ เพิ่นสิใส่แล้ว
คนซื้อเนาะ
ประมาณมันครบ ประมาณครบไหมผู้เฒ่า อ้ายบอก โอ้ ประมาณแล้ว รับน้ำมนต์กันเอิ้งสิแม่ อุ้ย มันไปไกลวะ เออ แต่หลวงพ่อเราคือแท้ล่ะ โอ้ย ซุ่มเย็นบาดนี้ มีแฮงแล้วบาดนี้ โอ้ย คนถือบาตรนี่คือคักแท้เนาะ เนาะ ถือน้ำมนต์เนี่ย เด็ดพี่น้องครับ เบิ่งเลย
เขาเป็นคนจริงใจ เขาเป็นคนจริงใจ แล้วก็คือเขาพูดอะไรเขาเล่าให้ฟังหมด เขามีปัญหาอะไรก็เล่าให้ฟัง ก็เลยสงสารนะครับ
พบรักกันยังไง
ก็คุยกันเจอกันในเฟซบุ๊กเฉยๆ ตอนแรกพี่ว่าจะไม่รับแอดแล้วแหละ บอกว่าไม่ชอบเด็กด้วย
ขึ้นแล้ว
เขาบอกว่าผมไม่เด็กแล้วนะ 35 แล้ว ก็เลยคุยไปคุยมา
<laughs> เดี๋ยวกันเด้อ ตอนนี้นักข่าวกำลังสัมภาษณ์พี่น้อง เป็นงานแรกละ จังหวัดเฮา อำเภอเฮาว่ะ มันบ่เป็นงานแรกบ่เฮ้อ เจ้ข่อยเป็นงานไหนเนาะ วะ
งานแรกของมัน
โอ้ นั่นกัน
ก็คือเราตกลงว่าจะอยู่
โอ้ย ของจังหวัดชัยภูมิหรือเปล่า
สัมภาษณ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ครับพี่น้องเอ้ย
พี่ก็ทำงานอยู่ แต่เขาบอกว่าให้พี่ early พี่บอกว่าชอบในงานตัวเองอยู่ ก็เลยยังไม่ออกมานะครับ ก็เลยทำร้านค้าเล็กๆ เนี่ย ชื่อร้านก็คือชื่อพี่แล้วก็นามสกุลเขานะครับ เจริญนี่เป็นชื่อพี่ ส่วนทรัพย์ประเสริฐนี่เป็นนามสกุลของเขานะครับ ก็จะทำร้านค้าเล็กๆ ครับ ครับ
ผู้นักข่าวกำลังถ่ายทำพี่น้องเอ้ย กำลังสัมภาษณ์อยู่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาก็สิมาร่วมงานนะครับนี่เด้อ
เขาก็ทักมา ตอนแรกพี่ว่าจะไม่รับแอดแล้วแหละ เพราะว่าไม่ชอบเด็ก เพราะว่าเขาอายุแค่ 35 เอง
เป็นบ่แห่ไปแล้วเด้อผู้ใหญ่
เขาก็ทักมาเรื่อยๆ บอกว่า
พอกลับบ่ติ
แต่ผมไม่เด็กนะ ผมอายุ 35 แล้ว ผมโตแล้ว ผมคนแล้ว ก็เลยคุยกัน
เบิ่งบรรยากาศด้านในพี่น้อง
ตอนแรกไม่ได้รักนะ แค่สงสาร
แขกผู้มีเกียรติหลายๆ มื้อนี้มันหลายบุญหลายงานเด้มื้อนี้ อันนี้อาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเด้อ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ รับประทานได้ อาหารแบบบุฟเฟ่ต์
กินผู้ใหญ่บ้านได้บ่
ผู้ใหญ่บ้านได้ครับ เดี๋ยวต้องถามเจ๊กัน แบบใดเนาะ มันเนี่ยเป็นโรคข้าวเลยเนาะ
พาชาวบ้านเต้นเด้อ
ไป ผมเต้นบ่เป็น
อันผู้ใหญ่บ้านบ่พาลูกน้องเต้นนี่ ชาวบ้านเต้นนี่ ฝนสิบ่ตกนะปีนี้มันสิแล้ง ยังสิแล้งเฮ็ดยัง
คันผมเต้นนี่ติมันสิยาก มัน
มันได้
หึ บ่ มันแห่บ่ได้ดอก มันเครื่องเสียงอะ มันกระตุก ที่เรียกว่าอย่างมันดังในอยู่ เปิดดังใน แต่ว่าเวลาแห่มันเครื่องปั่นเฮาน่ะมันตึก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  พังเบิด ผมซ่อมเบิดเป็นหมื่นน่ะเนี่ย
เขาคือไปเอิ้นไอ้จอยมาแห่ให้
ผู้ใดก่อน
ชุมชนบางกะทะ รถของไอ้จอย ชุมชนบางกะทะ
โอ้
แห่ก็ได้
รถเขา
แห่บ่ได้เด้นี่
ไปยัง
บ่มีหยังแห่บ่ได้เด้นี่พ่อเบียร์
เอ้า บ่มีแฮงเลยนี่
โอ้ย อาจารย์ก็เพิ่นมาบ่ทันดอกว่า
เดี๋ยวจะไปคุยกับแกอีกก็
ถ้าบ่ได้ไปเอาไอ้จอยมาเด้อ
หึ
เพราะว่าบ่เป็นตาทัน
คันบ่แฮงอีกเอาของเฮาล่ะ บอกดำไปซ่อมไอ้เครื่องดึงไฟอยู่ ผมอยากแห่กันแห่แล้วมันห่างรถ
เอาชุมชนคนบางกะทะแหมของไอ้จอยนะ
ไอ้บุฟเฟ่ต์เด้อ ครับเอาไว้ไปบ้านผมก็ได้เดี๋ยวผมไปหอยให้คือผมไปหอยเองรถเดี๋ยวนี้ มื้อนี้หลายบุญหลายงานในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทั้งงานแต่งทั้งงานบุญพระเวททั้งงานฉลอง
งานแต่งผู้ใหญ่บ้านอีก
เจ้าจะผูกแขนผมตอนไหนผมจะแต่ง
สิแต่งว่าสิผูกอีหลีเด้
บ่กล้าวะ มันเบิดเป็นหลายหมื่นหลายแสนแล้วเด้25 ปีแล้วเด้25 ปีแล้วเด้เพื่อน
เดี๋ยวเนี่ย
แม่นครับร่วมกันแม่นั่งรถแม่เพิ่นฟุบเฟียเด้เพิ่นกันที่ ครับตักแล้วก็มานั่งเลยน้ำแข็งกับตักใส่คู่เอาครับ
ไปเลยไปเลย
อาหารแบบบุฟเฟ่ต์ตักกินเองบ่พ่อก็บอกแม่ครัวตัว โอ้รับโทรศัพท์กันเด้อบาด
ที่จริงวันนี้เราแค่ว่าจะผูกแขนกันแบบเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีเพื่อนรู้จักก็บอกว่า อยากจะมาอยากจะมาแล้ว พอที่โรงพยาบาล
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องช่วง
ต้องเชิญทั้งโรงพยาบาล
ผู้บ่าวสาว
ไปไม่ไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ช็อตเด็ดครับ
ก็เลย
ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนแรกว่าจะแค่ผูกแขนแล้วก็
ช็อตเด็ดนักข่าวกำลังสัมภาษณ์ เห็นบ่บรรยากาศ
คือเสร็จจากตรงนี้ใช่เสร็จจากตรงนี้เราก็จะเอาโต๊ะตรงนั้นมาตั้งแล้วก็จะผูกแขนนะครับ ได้กินข้าวกันหรือยังครับ
ตั้งโต๊ะให้แล้วตั้งโต๊ะให้พี่เขาแล้ว ตั้งโต๊ะให้พี่เขาแล้ว
นะ เตรียมสถานที่พี่น้องคือว่าคนเตรียม สถานที่
เอาอันนี้ไปเฮ็ดอันนั้นก่อน
โอ้ครับผมครับผม พี่น้องรับประทานอาหารแขกเพิ่นก็รับประทานอาหารอยู่พุ่น โอ้อันนี้ทั้งญาติเจ้าสาวน้อยเนาะ
รายละเอียดขึ้นไป
เดี๋ยวไปรถบินนะผมรับให้เพิ่นมา เดี๋ยวมีหน้าที่ต้อนรับแขกวันนั้นเราจัดในให้บ้าใบๆว่าเก็บมาละ มันจะได้ ทำพิธี
เอานี่เข้าไปคุณเลย
พูดอ่ะ
มันคือว่าอยาก
ไป เพิ่นหยาดหรอกตัวเพิ่นเอาไปเทใส่ต้นไม้น่ะเอานี้เลยอันนั้น เพิ่นนี่หันหน้าไปนะเขาเลยจัดตัว อันนี้ก็คือถวายวัดคือบ่เอาไปนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม ผู้ใดก็เลยตัวรถผู้ใดมีรถเอาไปให้เราแขกพี่น้องเฮากำลังนะครับผู้ใดที่ผูกแขนก้อนกับเรียนเชิญนะครับเด้อ บ่มีพิธีพราหมณ์บ่มีพิธีหยังดอกนำเลย
ไปถามหมอนะ แม่นี่แหละร้านค้า
เกี้เกี้ อาซอยิ้มหน่อย
หมอแปด จ้าหนู กำลังผูกแขนหนูออกมาก็สิพอดีละพี่ก็สิไปโลดผูกแขน
ฮะ
เดี๋ยว
ไปข้างหลังเตี๋ย ไปข้างหลังเตี๋ย
แมน ผู้ใหญ่บ้าน
ทั้งหลังเลยนะครับพี่บุฟเฟ่เลยเด้อ ครับบุฟเฟ่เลยครับ
ค่ะบุฟเฟ่ต์ได้ค่ะ
ก่อนจะไปอยู่ไสอยู่เบิ่งแก่ได้สามตังกับมาเด้อติ เอาม่วนเย็นกันตามเป็นเพณีครับผมนี่แหละ ประเพณีอีสานผูกคอต่อแขน
การลีค่ะบ่มีการลี
อยู่ดีมีแฮงผู้ใดสื่อมวลชนน่ะพี่น้อง
โอ้ยเขาช่องยักบาทกัน เอามาเขาช่อง แม่เอาไปดึงไป
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับความม่วนซื่นความฮักบ่มีพรมแดนครับซุมื้อนี้
หายากนะคะ
ได้เบิดครับ
หายากนะคะ
ขอให้มีใจอยู่นำกัน
เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็
วางไหน
จ้า
จับภาพลูกจับภาพ
จักมันมีหรอกมันมี เออ
คนสวยๆ
ซุมื้อนี้
คนที่สวย
อยู่ด้วยความฮักความแพงครับพี่น้อง เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ทันได้ผูกกับผู้ใดสิผูก
มาเด้อจ้า มาผูกแขนเด้อจ้าเด้อ
อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีตัว เออ
จับ จับ จับ
โอ้ย
ญาติพี่น้อง
เสียงเด้ อยากเต้นใส่เลยเนาะ
บ่บอกเว้ย สิมาบริการให้ฟรีๆ แหม
ผู้ใหญ่นะที่เดียวมันตอดจะเข้าตึมๆ เลยกับว่าไรแม่ ซองไปค่ะ ผู้ใดอยากได้ซองมาทางนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าฝากไว้น้ำ แจกซองจ้ะ แจกซอง
พอใส่ก็ใส่ในขันรถเด้อครับ เออ ครับ มาวางลงรถ
อันนี้พี่เขยเด้อจ้ะ พี่เขยเด้อ อยู่นำกัน ให้ลูกเต็มล้าน ให้ได้บ้านเต็มเมืองเลยเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊สิเลี้ยงซอย
ภาพบรรยากาศ
อันนี้พี่สาวข่อยได้ดิ อันนี้พี่สาวข่อยได้ดิ พี่สาวพี่รักพี่แพงค่อย
คิมเนี่ย คิม คิม
มา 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 จ้า เอ้ย ให้พี่อยู่ดีมีแฮงเด้อ จ้า สวัสดีค่ะ
ไปไว้ค่ะ ที่เฮมาตะปุ่นให้เจ้าบ่าวนะ
เล็กๆ น้อยๆ
อุตส่าห์สิเต้นใส่แน่นอนก็ได้แหม
การที่ทำพิธีเฮ
เดี๋ยวแขกคนที่มา คนที่เขามาผูกได้ป่ะเนี่ย
เออ มีหอดนั่นนักข่าวมา
ไปแล้วก็ไปหาหยังไปผูกวัดผูกวาได้ป่ะเนี่ย เตรียมที่สิแห่พระเวส
ไม่ได้ไปแห่พระเวส ก็บ่ได้แห่
มันหลายงานเด้ ครับ มันหลายงาน มื้อนี้ก็มื้อบุญพร้อม
เอาจังซี่ถ้าไปเป็นปลูกมันเนี่ยมัน
ถ้าผู้ใดบ่ได้แห่พระเบียด
เป็นหยัง มันสิบ่หัวใหญ่ มันสิบ่หัวใหญ่แต่
ผมจะ พยาบาลที่จมใหม่นะ
เบิ่งนะเบิ่ง
ไม่นับเห็นยังไงนี่
คันมันเลียก็เอาขึ้นมา
เราโดนได้20-30 ปีมาเนี่ยอยู่กับพี่เล่น เอออยู่ดีมีแห้ง คนเราไม่มีพรมแดนเขาบอก ครับ พูดแล้ว ไอ้วันนี้เวลาดีมันได้เวลา
มาเด้อขวัญเอ้
อาซ้อนี่เป็นฟังเป็นฟ้าแล้ว
ย
อาซ้อเขาเป็นฟังเป็นฟ้าแล้ว เป็นฟ้าตำรวจแล้วล่ะแต่ว่าว่าไหนฟังตะเกีย เป็นฟ้าเนี่ยเป็นหลายเทียแล้ว
นี่เฮียนหอเด้อค่ะเฮียนหอ
ฟังได้ว่ากันเป็นฟ้าหลายแล้ว หรือว่าจะเป็นน่าจะเป็นคนสุดท้าย อันที่เป็นฟังตอนนั้นเป็นฝาที่ผ่านมาเนาะ เมียนว่าเมื่อกี้เราเป็นฟังเนี่ย
ว่าเครื่องสมายังบ่ได้มาเลย
ไม่เป็นฟ้า เพราะฉะนั้นถึงฟังเดียวนะ
เครื่องสมายังบ่ได้มาเลย
เดี๋ยวออกมา
มาบ่เนี่ยมาให้เจ้าพระให้แขกเพิ่นผูกก้อนก็ได้ย้ายออกมา
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าเด้อมาเด้อจ้า
มายืนพี่มายืนพี่มันพี่เห็นว่า ออก
ยืนเอาน้องยืนเอาน้องเขย
นี่
เข้ามาเลยจ้าจ้าเข้ามาเลยจ้าจ้าผู้ใดว่ามีซองมีหยังก็ได้เด้อจ้าเด้อซองซองซอง
บรรยากาศชื่นมื่นพี่น้องเอ้ยความสุข บ่เป็นหยังครับบ่ซ่องก็ได้ครับเด้อ
ค่ะ ผู้ใดต้องการซองก็มีเด้อจ้าเด้อ อันนี้คุณพ่อคุณแม่
ไป
อืม
พักกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ้งหมด พวกนี้อันพวกนี้เป็นบอย เป็นแนวรับ สวดพี่น้องบ่ว่าไร อยากหัวหล่อไอ้มึงวะ เฮ้ย แขกเจ้าสาวน้อยเนาะไอ้นี่พี่น้องเจ้าสาวเด้นี่ อันนี้ก็พี่น้องเจ้าสาวนี่ อันนี้ก็พี่น้องเจ้าสาว อันนั้นไม่ยังกันเบิ่งนู่นไม่ยังหันไปนู่นหันค่อยๆหันจะหันเร็วไหม ปับเปลือ มือกล้องยังไง
เฮ้ย
ตับเรือ
เอาไปแล้วบัดนี้
จะได้ไปหาบักพร้าวมาเส้น บุญประเบียดกวางประเบียดโว้ยไปหาอะไรอยู่เนี่ย หายากเลย ยำแรงมีเนาะ
ประมาณจะ
เอาก็ไปตักเอาตัว
อ๋อวางไปสิ
สุก อ้าวมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
ขึ้น
จะหันมากสิแม่ขึ้นไหมไหมมันกับโอ้ยมือกล้องเลยหันมากเลยแม่ ไปเด้อผู้ใดเชียมสมมาเด้อ เอา จวดพี่น้องจวด
นี่ขอบคุณ
มันแม่นละเนี่ยอันเรา
ของกูจัดมาสองเตี้ยว
ไปนะ
เออสปายนะเนี่ยไม่ได้สุราไม่ไรนะ
โอ้สปายสไตล์เลยเย็น
กินแล้วก็จะไปเปิดเพลงทั้งวันวันนี้
สบาย
ที่วัด
เ
เอ็ดเชียงเกียงก็นั่น
ยังใหม่แล้วมื้อนี้
ตรงๆเตี้ย
เมาแล้วยังใหม่
อ๋อบอกว่าตรงๆพยาบาลบอกตรงๆ
ถ้าขั้นห้าภาษา
มันมีอย่างหรอกครับ
คนไหนดี
มื้อนี้มือบุญ มื้อนี้มีสามงานมื้อนี้บุญตอนเช้านี่บุญแต่งงาน
ตอนแรก
ตอนบ่ายๆยังน้อยก็สิบุญพระเวท แล้วก็แรงๆนี่
สร้างภาพจังไหนคือบ่นิ่งครับแท้
เออเฮ็ดนิ่งๆได้ไหม
จะปลา
ยางแนมแก้วเราเนาะ แนมคนนั้นเรื่องคนนั้นแนมแก้วเรา
เอาหันไปเล็กน้อยหันตาซ่าหันตาซ่าเออหันตาซ่าหันไปผู้ใดว่าให้น่ะว่าให้ลูกน้องผมได้ยังไง เออเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวว่าไปเดี๋ยววาง
เออเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยว
เด้งพยาบาลยังนิ่งเลยพอ
โอ้ย ติดแล้วเด้อ
ภาพช่างภาพ
ติดแล้วเด้อทางภาพ
นี่อองบอกให้ไปขายของเปลี่ยนไป
ก็
ยัง
อันผมบ่สั่งไปบ่ไปเลยช่วงนี้
ยัง
มีวางไปสั่งบ่ได้ อายบ่สั่งห้ามยึกยัก ต้องให้อายก่อน
หามเมื่อกี้
กินเข้าไปปลากินเข้าไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วมันบ่
เออ
เขาก็อิ่มแล้วบัดนี้
ปิดไฟมองนี้ครับมองสนามยามองนี้มองนั่งพักผ่อนเนี่ย ปาร์ตี้กันยังมาแรงหน่อย
เออพอไม่ไม่
เปิดไฟ
พอไม่ไม่บ่ พอไม่ไม่โอ้สุดยอดเลย
อะไร
พอไม่ไม่ไม่สุดยอด ปาร์ตี้
โอ้ยเพิ่นนั่นเลย
พอไม่
ต่อกันจน
เพื่อน พอไม่ต้องเปิดไฟ
เด้อ
เรื่องฉลองเรา
ไปหาขึ้นมะพร้าวมาใส่น้ำ
อยู่บ่ได้ดอก
ผมตะเกียไอ้เห็นเจ้าหนึ่งกูได้ปัญหานึงว่ามันจะตะคิว
โอ้
สูง
มันเอางั้นมันสูง
แต่กล้วยผมเคยไปหาเดี๋ยวนี้แต่กล้วยได้เยอะได้แล้วแต่ว่าปัญหานึงว่ามะพร้าวสูงบ่ได้ สูงหมด หนึ่งถ้าตั้งถึงแต่ว่ายากแต่ว่า ไม่ใช่สูงอยู่บ้านกับแม่ของเขาน่ะมันออกบ่ได้มาเนี่ย มันยากเกินเพราะอย่างมันตะคิวนะ แมนอ๋อเฒ่าแล้วมันเก่า
นักข่าวแอบไปสัมภาษณ์อย่างดีเลยว่ะ
พลาดยัง
นักข่าวแอบไปสัมภาษณ์
พลาดยัง
ไปสัมภาษณ์หลังครัวผม
แรง ลงมือแรงมาวะมือแรงมาว่าส่งไป
พยาบาล
จะจิตข่าว
พยาบาล
ทุกช่อง
พยาบาลพยาบาล
เอาคายข่าวคายทุกช่องเลย
ว่าเป็นพ่อก็ได้แต่มันอยู่ตาว่าตะกี้ได้ยกไม่ยาก ตัวเดียวเจ้าแต่คิวก็กลับเหือน
เพิ่นย่านนั่น กล้องวะ